สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube allweareoneness นะคะ พบกับหมอน้ำนะคะ Nam Banthita เนาะ วันนี้มาใน topic ที่ชื่อว่าข้อความนะคะ จากตัวตนที่สูงกว่าของคุณนะคะ มีข้อความอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราวันนี้เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด ด้วยความตั้งใจ ด้วยความบังเอิญ ด้วยอะไรอยากจะเข้ามาฟัง เพราะเห็นหน้าปกใดๆก็ตามนะคะ นี่คงจะเป็นสารนะคะ จาก Higher Higher Self นะคะ หรือว่าตัวตนที่สูงกว่าของคุณที่ต้องการที่จะสื่อสารกับเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ขอเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เป็นพลังงานไหนนะคะ คุณอยู่ในพลังงานไหนอยู่นะคะ คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนาะ ไพ่ขอเช็คพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะ โอเค หลายๆคนนะ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะ คุณอยู่ในพลังงานของความแบบ เอ่อ คือคุณรู้สึกว่าคุณแบบ มัน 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 ใน มันอยู่ในภาวะที่แบบบางครั้งเนี่ย เอ่อ ก่อนหน้าเนี่ยนะ หรือว่าในระหว่างเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณ คุณเคว้งคว้าง เวิ้งว้าง เออ มันเหมือนกับ มันมองไม่เห็นจุดหมาย เออ ว่ามันจะไปต่อยังไงกับชีวิต นึกออกไหม มันดูสับสน มันดูงงๆกับชีวิตว่า เฮ้ย เรา แล้วเราต้องไปทางไหน เส้นทางไหนคือ คือใช่ สำหรับเรา อืม มันอยู่ในจุดที่คุณแบบเหมือนกับ เอ่อ หลายคนเนี่ย อาจจะอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกแบบมันหมดพลังใจ มันรู้สึกว่า เออ มัน มันไม่เหลืออะไรเลยแล้วเนาะ แม้กระทั่งแบบ เอ่อ คนรอบข้าง เพื่อนฝูง คนที่เคยอยู่รอบตัว เอ่อ เหมือนอยู่โดดเดี่ยว แม้ว่ามันจะมีผู้คนมากมายอยู่ในชีวิตคุณ สมมติว่าถ้าคุณเป็นคนทำงานอย่างเงี้ย แม้ว่าจะมีเพื่อนร่วมออฟฟิศร่วมทำงาน แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่โดดเดี่ยวอยู่ดี นึกออกไหม เอ่อ ในทางกลับกันในบางคนก็อาจจะแบบว่า กำลัง เอ่อ รู้สึกสงสัยว่า แล้วอนาคตต่อไปอ่ะชีวิตเรามันจะเป็นในทิศทางไหน คุณเริ่มหยุดแล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า เส้นทางชีวิตเนี่ยที่เรากำลังอยู่ตอนเนี้ยมันใช่แล้วหรือยัง อืม บางทีคุณอาจจะเกิดคำถามว่า คุณเกิดมาทำไม อืม เกิดมาเพื่อที่จะ เอ่อ ทำงาน นอนหลับ กิน แล้วก็ เจ็บ คือแค่เกิดแก่เจ็บตายเหรอ อะไรเงี้ย มันมีอะไรมากกว่านี้ไหม เออ จุดประสงค์ที่คุณเกิดมาเนี่ย มันคืออะไร แล้วทำไมคุณต้องเกิดมา บางครั้งคุณอาจจะ ตั้งคำถามเนี่ยอยู่บ่อยๆครั้ง โดยเฉพาะช่วงเวลาเนี้ยคุณตั้งคำถามกับตัวเองเนี่ยบ่อยมาก ว่าชีวิตมันแค่นี้เหรอ อืม มันเลยเกิดข้อสงสัย แล้วก็อาจจะทำให้คุณแบบ คุณอยากได้คำตอบว่ามันมีอะไรที่คุณจะต้อง ต้องบรรลุไหม หรืออยากทำ หรือว่าต้องทำอะไรมากกว่านี้ไหม มันอยู่ในภาวะของความแบบ กระวนกระวาย สับสน งงง กงกงกับชีวิต <laughs> มันเหมือนมีความรู้สึกแบบมัน มัน เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มัน มันเหมือนกับคุณ คุณ คุณเดินทางมาถึงจุดจุดที่คุณ เริ่มสงสัยว่า มันใช่แน่ใช่ไหมเส้นทางเนี้ยที่ฉันกำลังเดินอยู่อ่ะ ฉันมาถูกทางแล้วหรือเปล่า เพราะว่า ยิ่งคุณเดินทาง มาในชีวิตในเส้นทางที่ ที่คุณรู้สึกว่า เอ่อ มันยิ่งทำให้เส้นทางที่คุณมาในตอนเนี้ย เอามานับมองว่าเส้นทางที่คุณมาในตอนเนี้ย หรือเดินอยู่ตรงเนี้ย มันทำให้คุณรู้สึกว่า มันเริ่มโดดเดี่ยวขึ้นเรื่อยๆ เออ มันรู้สึกว่า เอ่อ เมื่อก่อนเนี่ย เวลาเราใช้ชีวิตหรือว่าเดินทางอยู่ในเส้นทางเส้นทางหนึ่งเนี่ย มันก็รู้สึกว่ามันก็เต็มไปด้วยผู้คนที่ ที่คุณก็สามารถพูดคุยได้ แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าชีวิตคุณมันเจอคนที่คุณสามารถพูดคุยอะไรบางอย่างได้ค่อนข้างจะ น้อยลง คุยกับคนอื่นได้น้อยลง มันเลยทำให้บางครั้งคุณเก็บตัวสันโดษ อยู่เงียบๆ คุณไม่รู้จะคุยกับใคร เพราะว่าสิ่งที่คุณ เจอเผชิญหรือว่าสิ่งที่คุณ เซนส์ที่คุณสัมผัสได้หรือว่าอะไรที่คุณรู้มา มันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้จะพูดจะคุยอะไรกับใครได้ เพราะว่าถ้าคุณไปคุยกับใคร คนก็จะหาว่าคุณงมงายเพ้อเจ้อหรือเปล่า มันก็เลยเป็นจุดที่คุณค่อนข้างจะ อยู่เหงาๆโดดเดี่ยว เอ่อ มี เพื่อนไม่กี่คน หรือบางคนได้เปลี่ยนสังคมใหม่ด้วยซ้ำ อืม บางทีได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ ที่อาจจะมีแนวความคิดไปในทิศทางเดียวกันกับคุณณเวลานี้ แต่คนที่คุณเคยมีปฏิสัมพันธ์ด้วย ก็เริ่มห่างๆออกไปด้วย ด้วย passion ที่คุณมีในชีวิตอ่ะ มันเปลี่ยนไป คุณอาจจะไม่รู้ตัว เมื่อก่อนคุณอาจจะหลงไหลกับอะไรบางอย่าง มี passion กับอะไรบางอย่าง ซึ่งตอนนั้น ตอนเนี้ย ไอ้ passion ที่คุณมีตรงนั้นอ่ะ มันเริ่มจางหายไป คุณเริ่มมี passion ใหม่ๆกับชีวิต เริ่มแบบเหมือนโชคชะตากำลังผลักดันคุณให้สู่เส้นทางใหม่ของชีวิตเนาะ มันมีไพ่ของการเริ่มต้น แต่ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าคุณกำลังจะเจออุปสรรคอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณกำลังรู้สึกนอย เสียใจ ร้องไห้ ดราม่า อะไร อะไรเนี่ย คือชีวิตคืออะไรเนี่ย รู้สึกเหมือนโดนยึดอะไรบางอย่างออกไป บางคนความสัมพันธ์ก็ ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางคนก็อยู่ในจุดที่ เอ่อ ขยันทำอะไรไปทุ่มเทอะไรไปก็รู้สึกว่า มันยังไม่ค่อยจะ ได้ดั่งใจคุณเท่าใดนักนะคะแต่สิ่งที่ไพ่ออกมาบอกก็คือแบบว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในในในสภาวะ จิตใจแบบไหนว้าวุ่นสับสนและงงกับชีวิตขนาดไหนนะคะแต่ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณอยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้องแล้วอืม คุณกำลังจะมีประตูบานใหม่นะคะเปิดขึ้นในชีวิตคุณแล้วก็ เอ่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่มันเคยเป็นปัญหาและอุปสรรคนะ มันกำลังคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองนะคะเส้นทางที่คุณไปนั้นน่ะ มันสดใสนะคะสว่างไสวแน่นอนเพราะฉะนั้นจงทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังอยู่ตรงนี้นะคะทุกอย่างมันเป็นอดีตไปแล้วนะคะขอให้คุณมุ่งหน้าไป ยังทิศทางที่คุณกำลังเดินอยู่ตอนนี้แม้คุณจะมองไม่เห็น ก็ตาม อืม คุณอาจจะมองไม่เห็นทางโดยตลอดว่าและไอ้ทางข้างหน้าเนี่ยฉันจะต้องเดินไปทางซ้ายทางขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไหนก็ไม่รู้อันเนี้ยไม่จำเป็นต้องรู้นะคะเดี๋ยวก็จะมี เอ่อ พลังงานอะไรบางอย่างที่มาไกด์นำทางคุณแล้วกันนะคะคุณที่เข้ามาฟังคลิปนี้ส่วนมากก็จะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่ดีอยู่แล้ว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาอยู่แล้วนะคะแล้วคุณก็เป็นนัก manifest ที่ดี สิ่งใดที่คุณขาดสิ่งใดที่คุณต้องการ เอ่อ เติมเต็มในเส้นทางนี้คุณก็สามารถที่จะ manifest กับจักรวาลได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือไหม เออประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมานะคะก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณจะมาเจอคลิปนี้นะคะทุกอย่างมันสิ้นสุดกระบวนกระบวนการแล้วมันจบแล้วนะคะอย่าไปรื้อฟื้นฟื้นฝอยหาตะเข็บอะไรอีกเลยไม่ว่าจะเป็นงานเก่าที่คุณเคยทำไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆไม่ว่าจะเป็น ตัวตนเก่าๆของคุณนะคะคุณก็สามารถที่จะละทิ้งไปได้เลยเนาะแล้วก็มุ่งหน้าสู่นะคะประตูบานใหม่ นะคะซึ่งมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะประทานพรประตูสู่ความสำเร็จประประตูสู่ เส้นทางแห่งความสว่างของชีวิตเนาะ เข้าสู่ตัวตนที่แท้จริงของตัวคุณนะคะ มีไพ่แบบ เป็นภาพของผู้คนที่ผู้คนทุกคนนะคะมุ่งไปสู่ประตู ประตูบานนี้นะคะไปสู่จุดที่สูงกว่าเพราะฉะนั้น เอ่อ ตอนเนี้ยถ้าคุณจะรู้สึกว่าควบคุมบงการแผนการอะไรไม่เป็นไปตามที่คุณคิดเลยอยู่ๆเอ่อเคยขับรถไปทางนี้ก็ไปได้อยู่ๆขับไปเจอทางตันเฉยเลยอะไรเงี้ยสิ่งที่แผนการที่เคยใช้ work เคยทำแล้ว work ถ้าตอนนี้มันจะไม่ work ก็ไม่แปลกนะคะเพราะว่าเบื้องบนนะคะพยายามที่จะ ปิดทางทางนั้นเพื่อให้คุณเดินมาทางที่มันถูกต้อง ที่มันเหมาะกับตัวคุณณช่วงเวลานี้นะคะ ดูอีกสองใบสิ อ่ะ แล้วก็เป็นเส้นทางของความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเส้นทางของความสุขสว่างไสวในชีวิตนะคะ คุณจะเจอเส้นทางที่ทำให้คุณแบบมีความสุขแบบที่คุณจะต้องกลับมาขอบคุณตัวเองที่คุณกล้าหาญในวันนี้มากๆนะคะ ถ้าคุณแบบมีความกัดกลุ้มกังวลใจในเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่ก็บอกว่าไม่ต้องกัดกลุ้มกังวลใจ เพียงแค่คุณรักษาการเดินทางแห่งเส้นทางนี้ไว้ให้ดีนะคะ การเงินก็จะพรั่งพรูเข้ามานะคะ บางคนอาจจะมีความแบบไม่ไม่ไม่มั่นคงนะในเรื่องของการเงิน บางคนมีความไม่มั่นคงในเส้นทางว่างานนี้จะทำให้ฉันแบบยังชีพรอดไหม อันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เอ่อ ทำเถอะ เดินทางสู่ทางนี้เถอะ เอ่อ เดี๋ยวเงินก็จะมาเองนะคะ ความมั่นคงจะมาเอง คุณจะได้อิสรภาพตราบใดเท่าที่คุณยังเดินในเส้นทางนี้ และก็ เอ่อ ถ้าคุณกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์ รู้สึกผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนที่คุณรักนะคะ เดินหันหลังให้คุณ หรือคุณจำเป็นที่จะต้องเดินหันหลังจากเขามานะคะ ก็ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าเมื่อคุณมาสู่เส้นทางนี้นะคะ อย่างเต็มตัว อย่างถูกต้อง อย่างสิ่งที่มันควรจะ อย่าง อย่าง เขาเรียกว่าอะไร อย่างที่คุณควรจะเป็นมาตั้งนานแล้ว คุณควรจะเดินมาทางนี้นานแล้ว แต่คุณอาจจะผัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็มีสิ่ง เอ่อ ที่ทำให้ฉุดรั้งคุณไว้บางอย่างนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อคุณมาเส้นทางนี้อย่างเต็มตัวนะคะ คุณจะได้ เอ่อ ความสุขที่สุดเลยเป็นรางวัล และแม้กระทั่งถ้าคุณคาดหวังในเรื่องของความรัก คุณก็จะได้ความรักเป็นรางวัลด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ปิดท้ายด้วยไพ่ Ten of Cups นะคะ เป็นไพ่แบบปราสาทราชวังงดงาม แล้วก็มีคู่ชีวิตนะคะ อยู่มีสีรุ้งนะคะ มีท้องฟ้าเป็นสีรุ้ง ทอประกายงดงามนะคะ Ten of Cups ในสายของไพ่ทาโร่ก็ถือว่าเป็นไพ่ Happy Ending อ่ะ จบด้วยดีจบสวยนะคะ ถ้าคุณคาดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เออ ก็ได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นคุณต้องทำภารกิจอะไรบางอย่าง หรือว่าต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินให้ถูกทางก่อน ตอนนี้คุณกำลังไปผิดทาง นั่นแหละคือสารหรือทรายพลังงานตอนนี้นะคะ ที่ เอ่อ เราจะมาอัปเดตให้ฟังนั้นเนาะ เอาจากไพ่ทาโร่เอาเท่านี้แล้วกันนะคะ โอเค ขอไปดูไพ่เพื่อจะได้ไม่ยาวมากเนาะ เอาเป็น เอ่อ คำแนะนำนะคะ จากข้อความนะคะ จาก Higher Self ของคุณนะคะ ที่อาจจะบอกกับคุณในช่วงเวลานี้เนาะ เดี๋ยวเอาไพ่ เอาไพ่ชุดนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเพิ่ง Higher Self ไว้สุดท้ายแล้วกัน ขอไพ่ Angel Power Wisdom Card นะคะ อยากส่งไพ่ชุดนี้นะคะ มีข้อความอะไรนะคะ ที่จะส่งถึงคุณนะคะ ผ่านไพ่ชุดนี้ขอเป็นสามใบนะ โอเค ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Step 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 into the unknown นะคะ ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงว่า เอ่อ ไพ่ใบนี้มากระตุ้นนะคะ คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณออกเดินทางครั้งใหม่ได้แล้วนะคะ ประตูบานใหม่เปิดให้คุณแล้ว เอ่อ จงเดินเข้าไปหาโอกาสใหม่ๆ ที่เปิดให้กับตัวคุณ ตอนนี้ เอ่อ หลายๆคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ คุณอาจจะได้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ชีวิตเนี่ยกำลังเดินทางไปในเส้นทางที่คุณอาจจะไม่รู้จัก หรือได้เดินทางไปในสถานที่ที่คุณไม่เคยไป เออ หรืออาจจะทำให้คุณได้รู้จัก กับใครที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อน หรือว่ากับ ได้ทำความรู้จักกับสิ่งที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อน เออ การเข้าสู่สังคมใหม่ การได้รู้จักคนใหม่ๆ การได้ไปในสถานที่ใหม่ๆ ขอให้คุณไม่ต้องกลัว ขอให้คุณ เอ่อ จงกล้าหาญที่จะเดินทางไปในเส้นทางนี้ เส้นทางที่คุณอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะ เพราะว่าสิ่งเนี้ย เส้นทางนี้จะทำให้คุณพัฒนาและเติบโตทางจิตวิญญาณ เพื่อที่จะเสริมสร้างชีวิตของคุณ จงเรียนรู้ที่จะเป็นอิสระให้มากขึ้น และจงพยายามที่จะเชื่อมต่อกับ สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณณเวลานี้ โดยการก้าวเข้าไปสู่สิ่งที่คุณ ไม่รู้จักมาก่อนนะคะ ก็คืออาจจะก้าวถึง เขาเรียกว่าก้าวเข้าไปถึงตัวตนที่สูงกว่าของคุณให้ได้เนาะ ตัวตนที่สูงกว่าของคุณก็คงจะอยากจะบอกคุณเช่นนี้แหละ จงก้าวมั่น เอ่อ ก้าวหน้านะคะ จงเดินไปข้างหน้าด้วยความศรัทธา เพื่อรับประสบการณ์ใหม่ในชีวิตนะคะ อันนี้เป็นไพ่ใบแรกนะ ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่ distraction นะคะ หมายถึงการแบบ เสียสมาธิ ไขว้เขว พวกใจลอย คือไพ่ใบนี้บอกว่าขอให้คุณเนี่ยพยายามนะคะ ควบคุมความคิดและการกระทำของคุณ แล้วก็จดจ่อนะคะ ไปยังเป้าหมายของคุณ อย่าวอกแวกนะคะ เพราะว่าอย่าทำ อย่าให้มีอะไรมันทำให้คุณเสียสมาธิ เพราะตอนนี้คุณอยู่ในเส้นทางที่มัน มันถูกต้องแล้วไง มันเริ่มมาถูกทางแล้วว่าสิ่งที่คุณเพิ่งสนใจเมื่อใน เนี่ย เมื่อไม่นานมาเนี้ย คุณรู้สึก เอ๊ะ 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 รู้สึกอยากฟัง อยากหาคำตอบอะไรก็ตามเนี่ย คุณเริ่มขุดลึก เพราะฉะนั้นคุณห้ามเอา เอ่อ สิ่งเก่าๆนะคะ ต้องไม่อนุญาตให้สิ่งเก่าๆมาฉุดรั้งชีวิตคุณเพื่อไปในเส้นทางนี้ สอง อะไรที่มันเป็นการกวนสมาธิคุณเนาะ ทำให้คุณไขว้เขวก็ต้องตัดการรบกวนนั้น แล้วก็จดจ่อที่เป้าหมายของตัวเองนะคะ สิ้นเส้นทางนี้นะคะ ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่ Archangel Michael นะคะ ไพ่ เทวทูตไมเคิลหมอน้ำขออนุญาตเรียกว่าพี่ไมเคิลแล้วกันนะคะ มีความสนิทสนม <laughs> รู้สึกว่า เอ่ พี่ไมเคิลนะ เทวทูตไมเคิลเนี่ยเป็นอัครทูตสวรรค์เนาะ เออ เป็นผู้นำนะ เป็นนักรบ ที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็นำทางเป็นผู้ เอ่อ เป็นนักรบที่เป็นผู้นำนะคะของเหล่าเทวทูตอื่นๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักษากฎคุมกฎปฏิบัติตามกฎ แล้วก็การตัดสินใจของพระเจ้าเนาะ เทวทูตไมเคิลนะคะ ต้องการมอบความกล้าหาญและความแข็งแกร่งนะคะ และก็พร้อมที่จะปกป้องคุณ คุณจะสามารถขับเคลื่อนชีวิตคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ มากกว่าที่คุณ แบบจินตนาการ ฉะนั้นจง รับมอบความกล้าหาญ ความแข็งแกร่ง และ จงรู้ว่าคุณได้รับการปกป้องจากเทวทูตไมเคิลนะคะ นับจากบัดนี้เป็นต้นไปนะคะ โอเค ชุดสุดท้ายนะคะ ขอไป ดูว่าตาม topic เรานะคะว่า ตัวตนที่สูงกว่านะคะ ข้อความจากตัวตนที่สูงกว่าหรือว่า Higher Self เนี่ย อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ <coughs> อ่า ใบแรกนะคะ บอกว่า เอ่อ เธอเนี่ยได้ฝ่าด่านและก็เอาชนะอุปสรรคเพื่อที่ ที่จะหลีกทางให้กับเส้นทางใหม่ได้สำเร็จแล้วนะ มันเหมือนกับว่าคุณน่าจะต่อสู้อะไรมาเยอะเหมือนกัน เจออะไรมาเยอะเหมือนกัน เพื่อที่คุณจะ เข้ามาสู่เส้นทางเนี้ย แล้วคุณก็ ฝ่าด่านแล้วก็เอาชนะอุปสรรคมาได้แล้วนะคะ ใบที่สองนะคะ ไพ่ก็บอกว่า เอ่อ ตอนเนี้ยเธอกำลังอยู่ในเส้นทางของการเยียวยา จงเชื่อมั่นในกระบวนการ แสดงว่าตอนนี้หลายๆคนก็อยู่ในช่วงที่คุณกำลังบำบัดเยียวยา ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายทางจิตใจนะคะ ก็ ก็อยู่ในหนทางที่เส้นทางที่ถูกต้องนะคะ เอ่อ ใบอีกใบหนึ่งนะคะ เมื่อสิ้นสุดความมืด นะคะ แสงสว่างย่อมปรากฏ มันคือกฎ ชีวิตของเธอก็เช่นกัน ก็ ขอขยายความนะคะ ความหมายของตรงนี้ก็หมายความว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมานะมันมันมืดมนมืดมิดไร้หนทางมองไม่เห็นทางออก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานเรื่องของความสัมพันธ์มันรู้สึกแบบมืดบอดดำสนิทเหมือนรู้สึกว่าเออชีวิตยังไงวะเนี่ย จะยังไงอะไรต่อมันงงๆกับชีวิตนะคะไพ่เอ่อ Higher Self ของคุณก็บอกว่าเนี่ยเมื่อสิ้นสุดความมืดอะ แสงสว่างมันก็ย่อมปรากฏเพราะมันเป็นกฎ คือมันไม่มีความมืดไปตลอด บนจักรวาลนี้แล้วมันก็ มันเดี๋ยวแสงสว่างมันก็ปรากฏชีวิตของคุณก็เช่นกัน เมื่อมันมีมืดได้มันก็มีสว่างได้ แล้วก็ถ้าไพ่ใบนี้ปรากฏก็น่าจะเป็นในมิติเอ่อในความหมาย meaning ความหมายที่ดีว่า ชีวิตคุณน่ะที่มันเคยมืดมืดมิดมิดอยู่อ่ะเดี๋ยวเนี่ยเร็วๆเนี่ย มันเริ่มเห็นแสงแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ ถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องก้าว ขึ้นสู่การเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ตอนนี้เธอพร้อมแล้วล่ะ นี่คือข้อความทั้งหมดนะคะ จาก Higher Self ของคุณนะคะ ก็โอเค เอ่อจบนะคะ คลิปอ่านไพ่ในคลิปนี้เป็นการอ่านแบบ general reading อ่านแบบทั่วไปเพื่อเป็น แนวทางนะคะในการใช้ชีวิตซึ่งอาจจะมีประโยชน์มากบ้างได้บ้างขึ้นอยู่กับคลื่นความถี่ที่ตรงกันกับหมอน้ำหรือไม่แต่คุณอย่าลืมนะคะว่าคุณมี free will นะคะเจตจำนงอิสระที่ทรงพลังที่สุดในการบริหารจัดการชะตาชีวิตด้วยตัวคุณเองถ้าคุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนพบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ